ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย บุญเป็นธาตุธรรมพิเศษ ที่มีความมหัศจรรย์ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จความสมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดจากบุญทั้งสิ้น ไม่มีบุญ เป็นไปไม่ได้ ต้องมีบุญหนุนนำ เหมือนอย่างคณะเจ้าภาพ ตามโครงการอู่ข้าวอู่น้ำ อิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด เริ่มต้นจากชีวิต ที่ไม่เข้าใจในบุญ ไม่เข้าใจในการให้ ไม่เข้าใจในธรรมชาติที่มีความมหัศจรรย์และบริสุทธิ์ ไหว้พระเสียเปล่า ไหว้เจ้าได้เจี๊ย ท่านปรารภอย่างนั้น แต่เมื่อมาอยู่ในเส้นทางบุญ ชีวิต มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความผาสุก ท่านบอกว่า ทุกอย่างนั้นที่จะสำเร็จประกอบด้วย สิ่งสามประการคือ ใจต้องเป็นบุญ ใจต้องศรัทธายิ่งนัก ของที่หามาได้ หาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน น้ำพักน้ำแรงของเราเอง และก็ปฏิคาหก เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ใจใส สว่างใสเสมอ ท่านผู้เป็นทายก มหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งสามท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่อังคณาศรีวรรณวัฒน์ คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ และคุณสสนันหานเจริญ อยู่ในเส้นทางบุญนี้โดยตลอด มีชีวิต โดยเส้นทางบุญนี้ ไม่สร้างกรรมสร้างเวร ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่นำทรัพย์ของเขา เอามาใช้ส่วนตัว ไม่ทำร้ายทำลาย ความรักและความผูกพันของผู้อื่น ไม่พูดให้คนอื่นเสียใจ และไม่ตั้งอยู่ในฐานะที่มัวเมา ให้ทานในฐานะที่ให้ได้เสมอ รักษาใจให้บริสุทธิ์สะอาด และปฏิบัติธรรมด้วยการนั่งสมาธิ ดูความเย็นใสความใสของใจอย่างนี้เสมอเสมอ สั่งสมบุญเสมอเสมอ ในวันนี้ ท่านนำน้ำออร่า จำนวน 1,200 กว่าขวด มาถวาย แด่เนื้อนาบุญ ภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี พระธรรมคุณาภรณ์และพระเถรานุเถระภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม ได้มีโอกาสฉันน้ำที่บริสุทธิ์ น้ำที่ใส อย่างนี้ นอกจากนี้แล้ว คุณศาสนันหานเจริญ ได้มีโอกาส ถวาย เครื่องกรองน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นก็ดี นอกจากนี้แล้ว ได้มีโอกาสจัดสรร สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยอย่างดีถวาย บูชาพระเสมอเสมอ ด้วยศรัทธาและความเลื่อมใส น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาในมโนปณิธาน ให้ทาน รักษาศีล แล้วก็ภาวนาตลอด ทำให้ใจของ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่อังคณา คุณชัยวัฒน์ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ คุณศสนันหานเจริญ อยู่ในเส้นทางบุญตลอดใสนิ่งเบาสบาย เมื่อพระสงฆ์ ดื่มน้ำออล่าคลาใด ใช้น้ำร้อนน้ำเย็น ของคุณสสนันหานเจริญคาใด ก็ได้มีโอกาสอนุโมทนาสาธุการ ในความบริสุทธิ์ในความใสในความ ตั้งใจยิ่งนักของใจ ของทุกท่านดังกล่าวแล้ว พุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือ พุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเข้าของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ